ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในวงการสีกากีนะครับผู้ชมครับกรณีร้อยตำรวจเอกหญิงคนหนึ่งก็คือผู้กองแคทเนี่ยนะครับผู้ชมครับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกรณีที่เลื่อนยศนะครับคงต้องใช้คำว่า fast track ครับใช้เวลาเพียงแค่ 3-4 ปีครับจากยศ10ตำรวจตรีหญิงนะครับสามารถขึ้นสู่ยศร้อยตำรวจเอกก็คือผู้กองได้ในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีนะครับซึ่งทำให้มีข้อถกเถียงเกิดขึ้นว่าเธอเป็นผู้ง่ายคือเธอเป็นเด็กใครอ่ะ มีเส้นสายหรือไม่นะครับในการที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งได้รวดเร็วเช่นนี้ครับขณะที่ตำรวจบางนายเนี่ยโอ้โหนะครับกว่าจะเลื่อนชั้นกว่าจะขึ้นยศได้เนี่ยต้องหนักหนาสาหัสนี่ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับคุณผู้ชมครับวันนี้เหมือนจะมีความชัดเจนขึ้นมานะครับเพราะว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยโฆษกของตร.เนี่ยเขาออกมาชี้แจงครับเหตุใดถึงเลื่อนยศได้เร็วเช่นนี้ เลื่อนยศไวมากนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ คือพอมันมีเรื่องนี้แชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์แหละโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยมีเรื่องระบบเส้นสายเรื่อง หน่วยงานราชการต่างๆที่ผลักดันเด็กของตัวเองไปนะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยล่าสุดนี้นะครับทางด้านพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาออกมาเปิดเผยว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับคือตามที่ปรากฏอยู่ในหน้าสื่อนะครับว่าร้อยตำรวจเอกหญิงคนหนึ่งเนี่ย เลื่อนยศแบบไวมากนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยขอชี้แจงว่าหลักสูตรการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจและบุคคลที่บรรจุหรือโอนมาเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรนะครับหรือว่าไอ้หลักสูตรกสนะครับผู้ชมครับเป็นปัญหาอยู่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการผลักดันลูกท่านหลานเธอนะครับเข้าไปเรียนนะครับแล้วเห็นว่าตามข้อมูลที่ผมรับทราบมาเนี่ยนายตำรวจบางคนเนี่ย เข้าไปมีชื่อพัวพันนะครับกับธุรกิจสีเทาก็มี ไอ้กอสเนี่ยนะครับทางโฆษกตร.เขาบอกว่ามันเป็นหลักสูตรการฝึกอบรมสำหรับข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรซึ่งบรรจุจากบุคคลภายนอกครับไม่ว่าจะเป็นทายาทตำรวจผู้มีวุฒิปริญญาสาขาต่างๆผู้มีวุฒิปริญญาในสาขาวิชาที่ขาดแคลนนายแพทย์โรงพยาบาลตำรวจตำรวจน้ำที่รับโอนมาจากทหารเรือ นักวิทยาศาสตร์ เป็นหลักสูตรตามระเบียบของตร.ครับเขาบอก กรณีของร้อยตำรวจเอกหญิงคนนี้เนี่ยเป็นผู้มีวุฒิปริญญาผ่านการคัดเลือกและได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนได้รับเงินเดือนขั้นต่ำโดยมีเงื่อนไข ก็คือเมื่อผ่านการอบรมหลักสูตรตามที่ตร.กำหนด จึงจะได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรได้เงินเดือนตามคุณวุฒินะครับก็คือสรุปก็คือเขาจะบอกว่าผู้กองแคทเนี่ยมีวุฒิ จึงเข้าอบรมในหลักสูตรกสนี้ได้แล้วก็เป็นตำรวจได้เป็นหลักสูตรที่อยู่ในระเบียบของตร.ถูกต้อง นี่ยังบอกอีกนะครับว่าผู้กองแคทเนี่ยผ่านการรับสมัครและคัดเลือกบุคคลภายนอกที่เป็นผู้มีวุฒิอยู่ในเกณฑ์น่ะใช้วิธีการคัดเลือกตามกฎของกตร.ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกหรือสอบแข่งขัน และก็ตรวจสอบคุณวุฒิคุณสมบัติเป็นไปตามเกณฑ์จนได้บรรจุเป็นข้าราชการตำรวจครับยศ10ตำรวจตรีหญิงเมื่อปี 63 ในตำแหน่งผบ.หมู่จนกระทั่งต่อมาผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรกอส ในปี 64 นะผู้ชมครับอบรมกสปี 64 จนได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรยศร้อยตำรวจตรีหญิง ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 64 เช่นกัน คุณวุฒิที่ใช้ในการบรรจุแต่งตั้งคือนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตป.โทนะครับจากนั้นเนี่ยใช้ระยะเวลาครองยศ 8 เดือน และได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจโทหญิง และครองยศร้อยตำรวจโทหญิงเนี่ยอีก 1 ปี จนได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจเอกหญิง รวมระยะเวลาทั้งหมดในการขึ้นสู่ตำแหน่งผู้กองหรือว่าร้อยตำรวจเอก 1 ปี 8 เดือน ทางโฆษกตรบอกการเลื่อนยศของร้อยตำรวจเอกหญิงคือผู้กองแคทนะครับเป็นไปตามกฎของกตรว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการแต่งตั้งยศปี 54 นี่ครับคือกำหนดให้ข้าราชการตำรวจที่ได้รับยศสูงขึ้นต้องครองยศตามจำนวนปีที่รับราชการยกเว้นผู้ที่บรรจุในคุณวุฒิปริญญาโทให้รับราชการในชั้นยศร้อยตำรวจตรี1ปีร้อยตำรวจโท1ปี นี่ครับก็คือจะบอกว่ามีวุฒิป.โทเนี่ยจึงได้รับการยกเว้นในส่วนนี้ครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นส่วนคำชี้แจงนะครับคำถามที่ว่าทำไม M-Flow ทำไม Fast Track เหลือเกินในการเลื่อนตำแหน่งเขาก็เอากฎกตรข้อนี้มาอ้างแต่ขณะนี้นะครับคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยบอกว่ามีข้อมูลหลักฐานอยู่ในมือแล้วเตรียมจะตรวจสอบย้อนหลังกับคนที่เข้ามาอบรมเพราะว่ามันถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นหลักสูตรที่อาศัยระบบเส้นสายผลักดันลูกท่านหลานเธอเข้ามารับราชการตำรวจครับ